สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ วันนี้ก็พามาชมในสายหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเนาะก็มีรายการอันนี้ก็ออกคลิปหลายรอบแล้วครับ <laughs> พอดีพอดีไม่ได้พูดถึงสักทีนะครับผมเนาะก็ นั่นอยู่ใส่นอบาทเนี่ย ขอไปครับแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งกันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนะครับผมเนาะกดกระดิ่งให้น้องก็พันกว่าคนแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณเทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ให้น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับผมเนาะที่ ที่ไว้ใจน้องกันเข้ามาทุกคนทุกท่านครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณ แล้วก็ กราบขอบพระคุณนะครับพี่บี้พี่เกิดนะครับพี่ พี่บี้พี่เกิดนะครับและเสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับผมเนาะที่ ไว้ใจน้องไอ้ที่สนับสนุนน้องนะครับผมเนาะก็กราบขออภัยพอดีหาของหาของไปด้วยครับผมเนาะพอดีลูกค้าก็ทักมานะครับผมเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณเสียนุเนาะพี่นุพี่เก๋นะครับผมเนาะที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณเสียนุนะครับที่หา ของแจกของแถมนะครับแต่ตอนนี้ของแจกของแถมหมดนะครับผมเนาะหมดหมดหมดเดี๋ยวถ้าน้องมียังไงเดี๋ยวน้อง น้องจะ แบ่งปันให้นะครับผมเนาะเพราะว่าไม่ไม่อยากเปิดบูชานะครับถ้าบูชาก็จะเอาเป็นเงินไปถวายหลวงพ่อไปเลยนะครับผมเนาะก็จะไม่คิดก็จะไม่คิดค่าส่งค่าส่งอะไรก็จะไม่คิดนะครับผมเนาะก็จะแต่ว่าแบ่งให้ได้ไม่มากนะครับผมถ้ามีนะถ้ามีนะครับผมเนาะแต่ตอนนี้ยังยังบ่มียังบ่มีครับผม <laughs> ก็ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับผมเนาะก็ ติดต่ออยากติดต่อกับน้องก็ add ไลน์มานะครับผมเนาะก็ สแกน คิว อาร์ Code นะครับผมเนาะถ้าสแกนไม่ติดก็อันนี้ครับผมเนาะครับอันนี้ก็จะเป็น เบอร์โทรนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับผมเนาะค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับอย่าค้นหาด้วย ไอ ที ไอ ดี นะครับถ้า ไอ ดี นี่จะหาไม่เจอนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับผมเนาะมันก็จะขึ้นนี่ครับอันนี้ไลน์ผมเลยนะครับผมเนาะถ้าเป็นชื่ออื่นนี่ก็ไม่ใช่ของผมละเนาะครับผมเนาะอันนี้เป็นชื่อผมเลยนะครับผมเนาะเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็นหมายเลขบัญชีผมนะครับผมเนาะหมายเลขธนาคารนะครับผมเนาะบางคนบอกว่า ชื่อช่องอีกช่องหนึ่งชื่ออันนี้อีกที่หนึ่งนะครับผมคือ ความหมาย ก็คือว่าผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมแต่ของผมนะมันเปลี่ยนนะครับแต่ของ หลักๆเนี่ยที่ขึ้นของคนอื่นมันก็ขึ้นแบบนี้อยู่นะครับผมเนาะมันก็เลยเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับผมเนาะบอกตรงนะครับผมเนาะมันก็เปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับของคนอื่นมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะเพราะมันเป็นชื่อเก่าตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ผมตั้งมานะครับผมเนาะมันเปลี่ยนไม่ได้ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมเนาะผมเปลี่ยนของผมแล้วนะครับผมเปลี่ยนของผมให้มันตรงกันให้พี่ๆเข้าใจง่ายนะครับผมเนาะสำหรับใครที่โทรมานะครับโทรมาเบอร์นี้ก็ได้ครับผมเนาะเล่นไลน์เล่นโซเชียลไม่เก่งนะครับโทรมาเบอร์นี้อันนี้หมายเลขบัญชีนะครับหมายเลขบัญชีผมชื่อนามสกุลผมนะครับสำหรับใครที่ติดต่อมาใครที่จะโอนนะครับใครที่โทรมาแล้วจะโอนนะครับเช็คชื่อนามสกุลดีๆนะครับผมเนาะก็ เช็คให้ดีๆนะครับอันนี้เรามาดูพระกันเลยนะครับผมพอดีเพิ่งกลับถึงบ้านวันนี้ไปต่างจังหวัดครับไปรับไปรับพระมานะครับไปรับพระให้ลูกค้ามานะครับวันนี้ไปไกลนะครับไปมุกดาหารครับผมเนาะไปมุกดาหารวันนี้วันที่สิบ วันที่เท่าไหร่วะ <laughs> ต้องขออภัยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันนี้วันที่สิบ สิบสี่กรกฎาคมนะครับคลิปนี้ผมอัดวันที่สิบสี่นะครับอาจจะลงวันที่สิบห้านะครับผมเนาะกรกฎาคมนะครับผมเนาะพอดีวันที่สิบสี่ผม ไม่รับสายใครหรือ อะไรยังไงต้องขออภัยนะครับผมพอดีผมขับรถไปไกลนะครับเดินทางไกลนะครับไปก็ตั้งแต่เช้าครับกลับมาก็ถึงดึกถึงค่ำนะครับผมเนาะก็ต้องกราบขออภัยบางทีลูกค้าบางคนบางท่านผมลืมโทรหาอะไรเงี้ยก็ขออภัยครับผมเนาะผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมเนาะโทรมาใหม่โทรมาใหม่นะครับผมเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งครับ มา ขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งครับผมเนาะขออภัยขออภัย ก็กราบขออภัยนะครับผมนะถ้าสำหรับวันนี้ผมไม่ได้รับสายหรือไม่ได้ตอบใครอะไรยังไงหรือตอบช้าอะไรยังไงนะครับผมเนาะก็พอดี ผมไปรับพระมานะครับผมเนาะเดี๋ยวพอผมมีตังซื้อกล้องผมจะซื้อกล้อง โกโปรนะครับเพื่อ ไปถ่ายทำนะครับเวลาผมไปรับพระให้ลูกค้าแล้วก็ ไปถ่ายทำเวลาผม แจกทานอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะไปทำบุญหรือแจกทานอะไรเงี้ยครับผมเนาะเพื่อเป็นการยืนยันว่า เงินทุกบาททุกสตางค์กำไรที่ได้จากพี่มานะครับผมเนาะก็ไม่ถือว่าทุกบาทนะครับที่ที่จะทำบุญนะครับก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ร่วมทำบุญไปด้วยกันนะครับที่ใครบูชาวัตถุมงคลจากผมนะครับผมเนาะก็จะร่วมทำบุญ ก็คือ ก็คือร่วมถือว่าร่วมทำบุญกับผมนะครับเป็นสายบุญกับผมนะครับผมเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมไล่ราคาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ วันนี้ผมจำไม่ได้อันนี้เป็นพระปิดตานะครับพระปิดตา ถ้าผมจำไม่ผิดออกปีหกสี่นะครับพระปิดตาหลังยัน หลังยันเมตตานะครับผมเนาะพระปิดตาเมตตานะครับผมเนาะ อันนี้รู้สึกว่ากล่องกล่องผม กล่องไม่มีนะครับกล่องไม่มีอันนี้ผมเอาไปส่งเลี่ยมเองนะครับผมไปส่งเลี่ยมเองนะครับผมเนาะ นี่ครับพระปิดตาเนื้อผง น่าจะเป็น ปลุกเสกในพระธาตุหมื่นหินหรือไงนี่แหละนะครับผมจำไม่ได้นะครับผมพระปิดตานะครับสวยงามครับผมเนาะ สวยงามนี่ครับนิ้วครบหูครบนะครับผม <laughs> อันนี้ ครับอันนี้เป็น จุดหน่อยนึงนะครับผมเนาะนี่ครับอันนี้มวลสารนะครับมวลสารต่างๆครับผมสวยงามข้างหลังครับผมเนาะก็จะปั๊มเป็นเมตตานะครับคำว่าเมตตาพระปิดตาเมตตาโชคลาภค้าขายครับผมเนาะของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเนาะ ก็ อันนี้ห้าร้อยบาทนะครับผมส่งส่งฟรีส่งฟรีครับส่งฟรีนะครับผมเนาะส่งฟรีครับสำหรับปิดตาองค์นี้นะครับปิดตาองค์นี้นะครับเดี๋ยวว่างๆวันหลังนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปผมหาเวลาผมไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมเนาะผมจะหาเวลา ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดมาแบบสดๆเลยนะครับตอบโต้กันแบบคุยกันแบบสดๆเลยนะครับผมเนาะถ้าใครดูใครอยากตอบโต้ผมก็ พิมพ์เข้ามาอะไรเงี้ยครับผมเนาะอันนี้จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับพระปิดตาปลดหนี้นะครับผมเนาะพระปิดตาปลดหนี้นี่ครับ พระปิดตาปลดหนี้ครับนิ้วครบนี่ครับมีมวลสารเป็นเม็ดเป็นเม็ดครับเห็นชัดเจนนะครับผมเนาะเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับตัวหนังสือครบครับนี่ครับเห็นไหมตัวหนังสือ บางๆเล็กๆครับผมเนาะเขียนเขียนผิวเลยนะครับผมเนาะถ้าของปลอมนี่ดูตัวหนังสือก็จบเลยครับเนาะถ้าตัวหนังสือไม่ชัดไม่ลึกขนาดนี้นะไม่เล็กเล็กและลึกขนาดนี้นะครับผมเนาะอันนี้ทั้งเล็กทั้งลึกนะครับผมเนาะนี่ครับปลดหนี้นะครับผมเนาะถ้าปลอมมายังไงแกะพิมพ์ยังไงมันก็ไม่ได้ครับผมไม่ได้คมชัดรายละเอียดขนาดนี้นะครับผมเนาะก็ดูมีเนื้อกกเนื้อเกินครับผมเนาะสีสันบางสีก็เป็นออกช็อกโกแลตเลยก็มีนะครับผมนะเข้มๆนะครับเป็นเนื้อผงไม้ตะเคียน ไม้ตะเคียนทองนะครับผมเนาะนี่ครับและที่สำคัญข้างใต้นี่ครับนี่นี่จะเป็นขีดเป็นขีดนะครับสังเกตดีๆจะเป็นขีดเป็นขีดนะครับเป็นเส้นขนแมวเป็นเส้นเขาเรียกเส้นเสี้ยนนะครับผมเนาะใช่ไหม เป็นเส้นเสี้ยน เอา คูณสิบนี่ครับเห็นไหมนี่ครับถ้า สิบเอ็กซ์ นี่มันจะเห็นชัดหน่อยนึงครับผมเนาะ สิบเอ็กซ์ นี่ครับเป็นเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนเส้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 นมาเลยนะครับผมเนาะพระปิดตาผลนี้อันนี้ปลุกเสกในในองค์พระธาตุพนมนะครับผมเนาะพร้อมกับ ผงดวงเศรษฐีนะครับแล้วก็ รูปปั๊มเหมือนกายทิพย์นะครับผมเนาะเดี๋ยวปั๊มเหมือนกายทิพย์เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน้องจะค้นหามาทำคลิปให้ดูนะครับน้องมีองค์เดียวนะครับเป็นองค์เล็กนะครับ <laughs> มีองค์เดียวองค์เล็กก็รู้สึกว่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมเนาะก็ราคาอาจจะ กายทิพย์ราคาน่าจะหลักพันต้นๆนี่นะครับเนาะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าเนื้อทองแดงนะครับผมเนาะอันนี้จะเป็น เหรียญยี่สิบแปดพระองค์นะครับจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับที่ออกวัด วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับแล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกที่เอ้ยไม่ใช่ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ของวัดออกปีนี้นะครับออกปี ปีหกห้านะครับผมเนาะที่เป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดที่ออกนะครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกที่ออกจากปีนี้ออกปีนี้ด้วยนะครับผมเนาะเป็นเหรียญยี่สิบแปดพระองค์นะครับผมเนาะเนื้อทองแดงนะครับผมเนาะก็ ตอนจองตอน ปีใหม่นะครับผมเนาะ จองตอนปีใหม่ก็ ขายเขาเรียกว่าแบ่งใบจองนะครับแบ่งใบจองก็พันสองพันสามนะครับผมเนาะ อันนี้ผมแบ่งให้หลักร้อยนะครับผมเนาะพันสองก็ใบจองเขาก็คือฮากันเหมือนกันนะครับผมเนาะ ก็ต่างประเทศก็เอาไปเยอะครับผมเนาะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับอันนี้มีโค้ดมีหมายเลขเห็นไหมเห็นเส้นเสี้ยนไหมครับผิวเนี้ยจะตึงๆนะครับผมเนาะเห็นเส้นเสี้ยนไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นครับผมเนาะ ด้านหน้าจะคมชัดลึกครับผมนี่ครับมีเส้นเสี้ยนมีอะไรครับผมเนาะเส้นเกษาครบครับรายละเอียดยิบเลยครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเส้นอะไรต่างๆนี่ครับผมเนาะนี่ครับเห็นไหม เห็นลาย นี่ครับ อักขระตัวหนังสือตัวยันนะครับผมเนาะ นี่ครับ ชัดเจนสวยงามครับผมเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมเนาะก็ราคาหลักร้อยนะครับผมเนาะก็ ตอนออกมาใหม่ๆ ขายเขาขายใบจองนะครับผมพันสองพันสามนะครับผมเนาะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเนาะไม่ต่ำกว่านี้เลยนะครับผมเนาะ ก็ไม่ต่ำกว่านี้แล้วก็ออกออกไต้หวันก็เยอะครับไต้หวันเขาสั่งก็เยอะนะครับออกยันเนื้อทองคำครับผมเนื้อทองคำหน้ากากทองคำนี่ออกออก หลายเหรียญอยู่ครับออกไปหลายเหรียญออกต่างประเทศนะครับออกต่างประเทศไปหลายเหรียญอยู่นะครับผมเนาะ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ข้างหน้าจะเป็น รูปเหมือนหลวงปู่นั่งสมาธินะครับผมเนาะด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับใครที่สายท้าวเวสนะครับผมเนาะปีนี้ก็ท้าวเวสเรื่องท้าวเวสสุวรรณก็ของหลวงปู่ก็ใช้ย่อยนะครับผมเนาะเป็นวิชาของท่านแล้วก็ ท่าน ท่านมีท้าวเวสองค์ใหญ่นะครับอยู่กับ อยู่กับ อยู่ในกุฏิท่านเลยนะครับถ้าใครสังเกตดีๆนะครับผมเนาะถ้าใครสังเกตดีๆนะครับแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> ตั้งไว้อยู่ตรงไหนนะครับและท้าวเวสองค์นั้นก็มีที่มาที่ไปด้วยนะครับผมเนาะก็ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปถามที่วัดดูนะครับผมเนาะให้เขาตอบเองดีกว่าเนาะครับผมก็ไม่อยากตอบผมกลัว ข้อมูลมันผิดพลาดเนาะคลาดเคลื่อนไปนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็ ต้องขออภัยนะครับในข้อมูลนะครับแต่พูดถึงท้าวเวสนี่น่าจะเป็นองค์เดียวกันกับที่อยู่ในกุฏิท่านนะครับในรูปแบบท้าวเวสนี่นะครับผมเนาะแล้วก็ลองดูดีๆครับเหมือนดูดีๆครับเหมือนท้าวเวสที่ไหน สักแห่งนะครับผมเนาะ เหมือนท้าวเวสคืออันนี้ถ้าว่าเหมือนวัดจุฬามณีก็ไม่ไม่ไม่เชิงของวัดจุฬามณีนะครับผมเนาะก็ไม่ไม่ใช่ว่าถอดแบบมานะครับผมเนาะแต่ว่าผมพูดถึงว่าท้าวเวสองค์เนี้ย รูปร่างน่าจะ เป็นรูปร่างเหมือนท้าวเวสที่อยู่ในกุฏิของท่านนะครับผมเนาะ ก็ลองไปถามท่านดูว่าองค์รอยองค์องค์ใหญ่องค์นั้นนะสูงประมาณน่าจะสูงอยู่ครับน่าจะเป็นเมตรเมตรกว่านะครับผมเนาะลองลองไปดูกันนะครับเท่าที่ผมเห็นมาเนาะส่องส่องเห็นเห็นมาเนาะ <laughs> ส่องส่องเห็นเห็นมาจักหน่อยนะครับ <laughs> ก็อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเป็นเป็นรุ่นเทวาพิทักษ์นะครับซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเหรียญที่ออกมาเพื่อ สมทบทุนซื้อที่ถวายหลวงปู่นะครับซื้อที่ถวายหลวงปู่สร้างองค์รูปเหมือนใหญ่ของหลวงปู่นะครับผมเนาะอยู่กาฬสินธุ์นะครับเส้นกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับผมเนาะก็ถ้าใครผ่านเส้นนั้นนะครับแล้วก็ถ้ามันจะมีรู้สึกว่าจะมีเส้นทางเข้าบ้าน เข้าสวนสงฆ์นี่จะมี สามสี่ เส้นทางนะครับมันจะถ้าจะออกถ้าออกถูกเส้นทางจะไปเจอ สถานที่สร้างของหลวงปู่เลยนะครับพอดีวันนี้ผมก็ผ่านนะครับแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่มีเวลาแวะวัดแวะสวนสงฆ์นะครับผมเนาะผมก็ว่าจะไปกราบหลวงปู่หลายทีแล้วครับผมวันนี้ก็มีโอกาสไปก็ว่าจะกลับแต่พอดีกลับค่ำหน่อยนึงก็เลย ก็เลยไม่ไม่ทันนะครับมัน โพเพก่อน <laughs> มันโพเพก่อนนะครับผมเนาะมันโพเพก่อน ก็เลยกลับเพราะว่าจะไม่อยากรบกวนหลวงปู่นะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาตั้งหน้าตั้งตารอนะครับคนที่อยู่กาฬสินธุ์ก็อยากไปกราบไปไหว้ท่านนะครับก็เยอะรู้สึกว่า เห็นเขาประกาศในกลุ่มว่าตอนนี้กลับมาอยู่ส่วนสงฆ์แล้วนะครับเพราะสุขภาพหลวงปู่ท่านแข็งแรงดีแล้วนะครับหมอได้การันตีแล้วนะครับว่าหลวงปู่พร้อมที่จะ ออกสู่โลกภายนอกนะครับ <laughs> ว่าเมื่อก่อน ตอนนั้นเมื่อก่อนหลวงปู่นี่ต้องอยู่ภายในห้องอย่างเดียวเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นห้องปลอดเชื้อนะครับห้องที่สะอาดที่สุดนะครับเพราะว่าหลวงปู่ต้องเจาะเลือดต้อง อันนู้นอันนี้หลายๆอย่างนะครับในการรักษาพักฟื้นร่างกายนะครับผมพักพักโอ้พูดเนี่ยพักฟื้นร่างกายนะครับผมเนาะของหลวงปู่นะครับผมเนาะก็ ไหนจะป้องกันโควิดอีกนะครับผมไหนจะป้องกันโรคติดต่อที่ ปกติทั่วไปอีกนะครับผมเนาะมันก็หลายๆอย่างนะครับ หลายๆอย่างนะครับของหลวงปู่นะครับหมอก็เลยต้องไปอยู่ทางสารคามนะครับไปอยู่ทางสารคามนะครับแล้วก็ต้องอยู่ใกล้หมอด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะ ต้องไปอยู่ใกล้หมออีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับหมอก็เลยต้องให้ไปอยู่นู่นแล้วก็สร้างห้องห้องเขาเรียกว่าห้องปลอดเชื้อนะครับห้องป้องกันเชื้อโรคอะไรอย่างนี้ครับผมเนาะเวลาใครเข้าใครออกนะครับแม้แต่คนใกล้ชิดก็ต้องอาบน้ำอาบน้ำพ่นแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ครับฆ่าเชื้อก่อนเข้าไปนะครับผมเนาะก็อาจจะบางคนอาจจะไปหาแล้วก็ไม่สามารถเข้าหาหลวงปู่ได้ก็อันนั้นก็อย่าถือสานะครับอย่าถือสา คนที่อยู่แถวนั้นเพราะว่าเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาก็ รักษาขันธ์ธาตุหลวงปู่เหมือนกันนะครับผมเนาะเขาก็ เขาก็ไม่อยากปฏิเสธท่านนะครับเขาก็อยากให้ท่านเข้าไปหลวงปู่ได้อยู่แต่ว่าที่เขาปฏิเสธเขากีดกันท่านก็เพราะว่า เขาก็ไม่ได้โทษใครนะครับเขาก็กลัวว่านำเชื้อโรคนำอะไรเข้าไปเผื่อไปติดหลวงปู่เผื่อหลวงปู่ เป็นอะไรมาขึ้นมานะครับผมเนาะเขาก็อาจจะมันก็จะลำบากนะครับคือ อันนี้ก็อย่าถือสาอย่าถือสาคนที่อยู่กับหลวงปู่นะครับผมเนาะบางคน บอกว่าเขาห้ามเข้าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมอันนี้มันไม่ใช่ก็คือถ้าถ้าเปิดโล่งจนเกินไปนะครับผมเนาะบางคนบางคนเขาก็อาจจะเราก็ไม่รู้นะครับเหมือนผมไปนะครับผมอาจจะนำพาโควิดอาจจะนำพาโรคอันนู้นนี้ต่างๆนะครับเหมือนผมเป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยภูมิภูมิคุ้มกันผมต่ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมอาจจะไปเข้าเซเว่นเนาะในอยู่บ้านผมอาจจะไม่มีโรคนะครับผมเนาะผมอาจจะไปแวะเซเว่นหรือว่าแวะโลตัสซื้อสังฆทานไปถวายหลวงปู่หรือว่าแวะร้านค้าอะไรเงี้ยก็นำเชื้อโรคเข้าไป ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนคนไปเขาก็อยากซื้อนมซื้อขนมซื้ออะไรไปถวายหลวงปู่นะครับผมเนาะซื้อสังฆถกสังฆทานอะไรเงี้ยไปถวายหลวงปู่อะไรเงี้ยครับผมเนาะก็ เขาก็เลยกลัวว่าถ้า อันนี้เกินไปเปิดเปิดกว้างเกินไปก็อาจจะนำเชื้อโรคเข้าไปได้นะครับผมเนาะณตอนนี้ก็ เห็นประกาศว่าน่าจะกลับมาอยู่ส่วนสูงแต่ไม่แน่ใจว่าจะอยู่นานแค่ไหนเพราะว่าท่านก็มีภารกิจของท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครผ่านไปก็ลองไปแวะดูนะครับจะท่านจะอยู่หรือไม่อยู่อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ไม่การันตีนะครับผมเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้แล้วนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับใครที่ว่าผิดพลาดจากสารคามนะครับก็มาหากาฬสินธุ์ก็ได้ครับผมเนาะตอนนี้คือสามารถเข้าหาถึงตัวท่านได้แบบ แบบก็อาจจะไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้องป้องกันเรื่องโควิดด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะว่าณตอนตอนอยู่สารคามนั้นก็คือต้องป้องกันได้เต็มที่ครับต้องถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ต้องดีเพราะว่าหลวงปู่ต้องเจาะเลือดเจาะอะไรถ้าเชื้อโรคเข้าในกระแสเลือดปุ๊บมันก็จะลำบากนะครับผมเนาะมันก็จะลำบากต่อหลวงปู่นะครับผมเนาะหลวงปู่ก็จะ มีเชื้อโรคในสายไอกระแสเลือดมันก็จะอันนี้ลำบากนะครับผมเนาะมันจะรักษายากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งธาตุขันธ์หลวงปู่ก็จะ อ่อนลงนะครับอันนี้ก็ ถ้า เราไม่ช่วยกันป้องกันนะครับถ้าเขาไม่ไม่เข้มแข็งไม่แข็งแรงไม่ ไม่ไอ้นี่ก็หลวงปู่ก็อาจจะจะไม่สบายนะครับผม <laughs> พูดตรงๆหลวงปู่อาจจะไม่สบายนะครับเขาก็เลยห้ามปรามนะครับกับบางคนบางท่านที่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปเนาะไปหาหลวงปู่ถึงสารคามเนาะลงทุนมาจากกรุงเทพหรือลงทุนมาจาก ภาคใต้ภาคเหนืออะไรเงี้ยครับผมเนาะไปหาหลวงปู่แต่ว่า กลับกลายเป็นว่าไปแล้ว เขาไม่ให้เขาพบนะครับเขาไม่ให้เจอเขาให้อยู่แต่ข้างนอกข้างนอกห้องข้างนอกอันนี้นะครับผมเนาะก็ต้องกราบขออภัยแทน โอ้ยขอขออภัยครับผมกราบขออภัยแทนทีมงานที่อยู่ กับหลวงปู่ด้วยนะครับผมเพราะว่า เขาก็ต้องทำป้องกันอย่างเต็มที่นะครับและดีที่สุดนะครับเพื่อรักษาหลวงปู่ไว้นะครับผมเนาะเพราะว่าหลวงปู่ท่านก็อายุเยอะแล้วปีนี้ก็เจ็ดสิบแปดปีนะครับผมเนาะปีที่แล้วเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเนาะ <laughs> ปีที่แล้วเอ้ย ปีนี้ เจ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดนะครับปีที่แล้วเจ็ดสิบเจ็ดปีที่นี้เจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเนาะถ้าพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับพอดียาวไปหน่อยนะครับ อ <laughs> ธิบายอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะ อันนี้เนื้อนวะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะหลัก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 ไหนเนาะอันนี้ แปดร้อยบาทครับผมเนื้อนวะพร้อมเนียมครับแปดร้อยนะครับผมเนาะอันนี้พร้อมเนียมอันนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งครับอันนี้ทองแดงผิวลุ้งอันนี้ทองแดงผิวลุ้งทองแดงทองแดงทองแดง ทองแดงห้าร้อยครับผมทองแดงห้าร้อยบาทนะครับผมเนาะอันนี้อัปปาก้าครับผมอัปปาก้าหกร้อยครับผมอัปปาก้าหกร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยมครับผมพร้อมใช้นะครับผมเนาะอันนี้ผมพูดถึงไปตะกี้เท่าไหร่นะอันนี้ห้าร้อยนะครับห้าห้าร้อยพร้อมส่งนะครับผมเนาะ อันนี้หลักร้อยอันนี้ผมดู รายการก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ทักทักกันมาได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับอันนี้พระผงก็ น่าจะเจ็ดร้อยมั้งครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับผมเนาะสำหรับ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับอันนี้ก็สร้างสร้างที่ถวายนะครับก็จะจะเห็นนะครับจะเห็นถ้าใครออกออก จากสวนสงฆ์นะครับมันจะมีเส้นทางอยู่สามเส้นนะครับผมเนาะที่ออกจากนั้นเรามาถึง มาถึงไอ้เขาเรียกว่าอะไรมาถึงเส้น เส้นหลักที่กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับผมเนาะ มันก็จะจะเห็นเลยนะครับจะเห็นเลยจะเห็นอยู่อีกฝากหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับผมเนาะกำกำตอนนี้กำลังสร้างนะครับผมก็อยากจะลงถ่ายรูปอยู่แต่ผมรีบนะครับผมเนาะผมรีบผมก็เลยผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะผมวิ่งไปเอาพระให้ลูกค้านะครับผมเนาะก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับราคาสูงผมก็เลยต้องต้องไปเอาเองนะครับต้องไปเอาเองนะครับเพราะการขนส่งผมก็กลัวหนึ่งพระจะเสียหายสองก็อาจจะเขาก็อาจจะไม่ส่งของก็ได้นะครับผมเนาะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งของก็อาจจะโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆอย่างนะครับผมเนาะอันไหนที่ผมไปรับเองได้ผมก็ไปรับนะครับซึ่งลูกค้าไม่ต้องห่วงในจุดจุดนี้นะครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวในจุดจุดนี้นะครับผมเนาะไม่ต้องกลัวเรื่องจุดจุดนี้นะครับผม ยอมขาดทุนดีกว่ายอมเสียลูกค้านะครับผมเนาะเพราะว่า ผม ลูกค้าจะอยู่ยาวกว่านะครับผมเนาะขาดทุนมันก็อาจจะขาดแค่ครั้งสองครั้งนะครับผมเนาะดีไม่ดีก็อาจจะ ลูกค้าอาจจะซื้อผมสิบครั้งผมก็ยอมขาดทุนสักห้าครั้งก็ยังดีนะครับผมเนาะยังดีกว่าจะเสียลูกค้าไปเลยนะครับถ้าเสียลูกค้าไปเลย ผมก็จะ มันก็ซื้อขายกันได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมเนาะ <laughs> มันมันผมยอมที่ว่าจะรักษาลูกค้าไว้ดีกว่านะครับผมเนาะถ้าผมบวกไปเนี่ยค่าน้ำมันมันก็บอกตรงถ้าสมมติผมไปเอาสมมติผมไปเอาชุดเนี้ยอ่ะชุดเนี้ยสมมติชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้ผมได้มาสัก ห้าพันอะไรเงี้ยตีอ่ะสมมตินะสมมติผมชุดนี้ผมได้มาห้าพันผมวิ่งรถไปเอาผมบวกค่าน้ำหมูกน้ำมันเงี้ย หกพันเจ็ดพันก็ไม่พอนะครับผมบอกตรงเลยหกพันเจ็ดพันก็ไม่พอก็ตีตัวเฉลี่ยเนี่ยถ้าองค์ละพันเนี่ยอ่ามันก็ไม่พอแล้วครับผมนี่เห็นไหมถ้าสมมติหกพันเนาะถ้าสมมติเจ็ดพันอ่ะผมคิดเจ็ดพันนี่คิดองค์ละพันเนี่ยองค์ละพันพันพันเนี่ย นะครับ มันก็มันก็ไม่พอค่าเดินทางเนาะครับผมเนาะไหนจะค่าส่งนะครับแต่ว่าถ้าผมสมมติผมมาขายพี่เนี่ยอ่าองค์ละพันเนี่ยทองแดงอะไรเงี้ยครับผมเนาะ องค์ทองแดงอะไรเงี้ยแต่ในกลุ่มเขาขายกันแค่สามสี่ร้อยสี่ห้าร้อยอะไรเงี้ยครับผมเนาะในกลุ่มเขาขายกันห้าร้อยอ่ะผมมาขายพี่พันหนึ่งสองพันอะไรเงี้ยพี่ว่ามันมันจะดูสูงไหมเนาะครับผมมันก็ดูสูงนะครับผม <laughs> ผมก็ยอมยอมขาดทุนณตอนนี้นะครับดีกว่าจะยอมเสียลูกค้าดีกว่าครับผมเนาะผมก็ เลือกไอ รู้สึกว่าผมจะไปเอา ไปเอาไอ เหรียญของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะอยู่มุกดาหารนะครับเพื่อมาส่งแล้วก็ส่งส่งให้คนจีนนะครับส่งให้คนจีนส่งให้คนจีนส่งให้ต่างประเทศนะครับผมเนาะส่งให้ต่างประเทศ ส่งให้ต่างประเทศด้วยนะครับผมเนาะผมก็เลยไปเอาเองนะครับเพราะว่า ผมก็รักษาไว้เหมือนกันเพราะคนจีนคนนี้ก็ซื้อขายกับผมคนฮ่องกงฮ่องกงนะครับฮ่องกง ซื้อขายกับผมหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ คนนี้นะครับผมก็เลยว่ายอมเสีย ไปแค่นี้ดีกว่านะครับ <laughs> ดีกว่าจะเสียเข้าไปเผื่ออนาคตเขาอยากได้เหรียญอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ วิ่งมาหาผมนะครับเขาจะวิ่งมาหาผมแล้วก็เขาจะ เขาจะซื้อขายกับผมอยู่นานๆนะครับผมเนาะ <laughs> ผมก็จะรักษาลูกค้าไว้ดีกว่านะครับดีกว่าเสียลูกค้านะครับผมเนาะรักษาไว้เยอะๆครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมเนาะอย่างน้อยๆได้กำไรคนละห้าบาทนะครับสิบคนผมก็ได้ห้าสิบแล้วนะครับผมเนาะผมก็สิบคนผมก็ได้ห้าสิบแล้วนะครับอย่างน้อยๆห้าสิบ สิบคนเนี่ยผมขาดทุนสักสามคนอย่างนี้นะครับผมก็ยังเหลืออีกเจ็ดคนที่เป็นกำไรนะครับผมหักลบกันไปผมก็พออยู่ได้อะไรอย่างนี้ครับผมเนาะผมจะเลือกอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเนาะเพราะครูบาอาจารย์สอนผมไว้นะครับ <laughs> บอกว่าอย่าโลภ <laughs> อย่าโลภครับผมเนาะบางทีก็เราก็ต้องท่องไว้นะครับผมท่องไว้นะครับยิ่งโลภมันก็ยิ่ง หายนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จบขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับผมเนาะผมคลิปนี้ผมอาจจะลง วันที่สิบห้า สิบหกก็ได้นะครับผมเนาะก็ต้องขออภัยในการลงคลิปช้านะครับพอดีพระเยอะพอดีน้องก็ ไม่แน่ใจว่าจะเอาอะไรมาลงนะครับผมเนาะก็อะไรของใหม่ๆผมก็พยายามเอามา ให้ทันๆกันนะครับถ้าลงซ้อนกันหลายๆอันบางทีพี่บางคนอาจดูอาจไม่ทันนะครับผมเนาะพี่บางคนดูช้าดูไวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านขอบพระคุณครับ